การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง รอบ สอง กลุ่ม F ระหว่างไทย พบคาซัคสถาน ที่สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์เมืองหางโจวประเทศจีนวันพุธที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย ทีมอันดับ สิบสาม ของโลกแชมป์กลุ่ม B จะลงสนามในรอบ สอง พบกับคาซัคสถานทีมอันดับ สามสิบสอง ของโลกที่ผ่านเข้ารอบมาด้วยการเป็นอันดับ สอง ของกลุ่ม D ในรอบแรก ซึ่งจากสถิติที่พบกันที่ผ่านมา สาวไทย ถือว่าดีกว่าในช่วงหลังเก็บชัยมาได้ สาม เกมติดต่อกัน โดยเจอกันหนล่าสุด ในการคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบ เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ สามถึงหนึ่ง เซต เราลองไปดูสถิติการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุดกัน Head to Head ห้า ครั้งหลังสุด ไทยชนะ ห้า คาซัคสถานชนะ หนึ่ง สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยชนะคาซัคสถาน สามถึงหนึ่ง คัดโอลิมปิก ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไทยชนะคาซัคสถาน สามถึงศูนย์ คัดโอลิมปิก ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไทยชนะคาซัคสถาน สามถึงศูนย์ ชิงแชมป์เอเชีย ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คาซัคสถานชนะไทย สามถึงศูนย์ ชิงแชมป์โลก ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไทยชนะคาซัคสถาน สามถึงศูนย์ เอเชียนเกม สำหรับนักตบลูกยางสาวไทย จะพบกับคาซัคสถาน ในรายการเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง วันพุธที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแฟนๆ สามารถรับชม และเชียร์ได้ผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก Workpoint ยี่สิบสาม และ เอ ไอ เอส Play